MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน 5 นาที
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ MACO Sharing Podcast EP นี้ก็ถึง EP ที่ 59 กันแล้ว ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเนื่องด้วยวันปีใหม่ไทยกับคุณผู้ฟังทุกท่านก่อนนะคะ หลายๆคนคงกำลังเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาล ยังไงให้ MACO Sharing Podcast อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังในช่วงเวลาแห่งวันหยุดยาวแบบนี้นะคะ โดยในวันนี้เรายังคงอยู่กันที่ topic ที่มีความน่าสนใจแล้วก็ล้ำมากๆ อย่างเรื่องของ Metaverse นั่นเอง ล้ำขนาดที่ว่ายังไม่มีคำจำกัดความที่แน่นอนเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันมีความหมายว่าอะไรกันแน่ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆสำหรับเราทุกคนเลย วันนี้นะคะจึงเลือกบทความเรื่องแพลตฟอร์มการโฆษณาจะปรับตัวสู่โลกของ Metaverse ได้อย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถึงแม้ว่า Metaverse นะคะจะยังไม่มีคำจำกัดความที่แท้จริง แต่มีสิ่งหนึ่งที่สามารถพูดเลยได้ด้วยความมั่นใจก็คือ แบรนด์ต่างๆจะต้องให้ความสนใจแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมบนโลกของ Metaverse อย่างแน่นอนค่ะ จากการที่ได้เริ่มเห็นหลายๆแบรนด์นะคะ ปรับตัวเตรียมกลยุทธ์เพื่อรองรับ Metaverse กันแล้ว รวมถึงเอเจนซี่เองก็กำลังหาแนวทางปฏิบัติใหม่ๆ เพื่อช่วยให้พวกเขาเองแล้วก็ลูกค้านะคะ สามารถบรรลุจุดเป้าหมายทาง marketing ได้ค่ะ Metaverse นั้นเนี่ยจะสร้างโอกาสใหม่ๆมากมายเลยให้ทั้งกับผู้ลงโฆษณา แล้วก็แบรนด์อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ไม่ว่าผู้ลงโฆษณาเนี่ยจะไปอยู่ที่ใดเทคโนโลยีด้านการโฆษณาก็จะถูกพัฒนาตามไปในอย่างไม่ช้าแน่นอน ดังนั้นความท้าทายและโอกาสที่เกี่ยวข้องกับ Metaverse ก็มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดบริษัทเทคโนโลยีโฆษณาในรูปแบบใหม่ๆ โดยแต่ละบริษัทก็จะสามารถสร้างโซลูชันเพื่อช่วยให้แบรนด์ออกแบบกำหนดเป้าหมายแล้วก็ปรับใช้รวมไปถึงประเมินผลการใช้งานการโฆษณาบน Metaverse ได้อีกด้วยค่ะ พูดถึงแพลตฟอร์มการโฆษณาไปแล้วมาถึงเรื่องของอุตสาหกรรมเกมกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเทคโนโลยีการเล่นเกมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ Metaverse แล้วก็การโฆษณาได้อย่างไรบ้าง ต้องบอกก่อนนะคะว่าเทคโนโลยีโฆษณาบางอย่างที่เราเห็นเนี่ยว่ามีการปรับใช้ใน Metaverse นั้นอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องดูแตกต่างไปจากที่ถูกใช้งานกับเกมในรูปแบบปัจจุบันมากนัก เห็นได้ชัดว่าเครื่องมือที่อนุญาตให้แทรกโฆษณาแบบรูปภาพ หรือวิดีโอในสภาพแวดล้อมของเกมก็เกือบจะมีอยู่ใน Metaverse กันหมดแล้วนะคะ เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยปัจจุบันใช้เพื่อแทรกโฆษณาเป็นแบบโปรแกรมลงในพื้นที่ธรรมชาติบนโลกของเกมตัวอย่างเช่น ป้ายโฆษณาที่จะทำหน้าที่คล้ายคลึงกับบนโลกเสมือนจริง จะเห็นได้ว่าอันที่จริงแล้วบริษัทเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยต่างก็มีความทะเยอทะยานแล้วก็เปิดใจกับเทคโนโลยีบนโลก Metaverse กันอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีเนี่ยจะยังคงเติบโตแล้วก็มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เมื่อต้องถูกปรับให้เข้ากับโลกของ Metaverse ซึ่งกรณีนี้เนี่ยจะถูกพบบ่อยที่สุดกับรูปแบบของป้ายโฆษณาบนเกม ซึ่งบางอันอาจจะมีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่สามารถใส่เรื่องของการสร้าง branding ลงใน item ของเกมได้ค่ะ แต่ว่าบ่อยครั้งการเปิดใช้งานเหล่านี้เนี่ยจะยังอยู่ในรูปของ manual อยู่นั่นเอง อาจจะยังไม่ได้เป็นอัตโนมัตินะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Metaverse เลยก็คือจะสามารถทำให้แบรนด์เนี่ยนำเสนอสินค้าได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงหน้าจอทีวีแบบเสมือนจริง นิตยสาร วิทยุ หรือว่าสื่อใหม่อื่นๆ ที่มันไม่ได้มีอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ แต่ถูกพัฒนาแล้วก็นำไปเสนอบนโลกเสมือน แค่เราลองคิดดูเนี่ยก็น่าตื่นตาตื่นใจไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเครื่องมือที่มีอยู่เหล่านี้นะคะ จึงมีแนวโน้มที่จะถูกขยายให้ครอบคลุมรูปแบบของการโฆษณาอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นบนโลกของ Metaverse นั่นเองค่ะ โดยคุณจาขอบนะคะ ผู้ร่วมก่อตั้ง Fanadise บริษัทที่สร้าง Utility NFT สำหรับ Metaverse เขาได้กล่าวว่า เมื่อการค้าปลีกในโลกของ Metaverse กลายเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งนี้จะทำให้มีพื้นที่โฆษณาใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย และเขาก็ยังให้เราลองจินตนาการถึงภาพห้างสรรพสินค้าดิจิทัลที่แบรนด์ต่างๆ สามารถโต้ตอบกับนักช็อปผ่านชุดหูฟัง VR ดังนั้นใน Metaverse เนี่ยจึงเกิดพื้นที่มากมายสำหรับโฆษณาแบบ 3D โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ Metaverse ได้กล่าวว่า เมื่อการค้าปลีกในโลกของ Metaverse กลายเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งนี้จะทำให้มีพื้นที่โฆษณาใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย และเขาก็ยังให้เราลองจินตนาการถึงภาพห้างสรรพสินค้าดิจิทัลที่แบรนด์ต่างๆ สามารถโต้ตอบกับนักช็อปผ่านชุดหูฟัง VR ดังนั้นใน Metaverse เนี่ยจึงเกิดพื้นที่มากมายสำหรับโฆษณาแบบ 3D โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ Metaverse เนี่ยจะไม่ได้ถูกครอบครองจากพื้นที่ส่วนกลาง โดยคนใดคนหนึ่ง และก็จะไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของป้ายโฆษณาทั้งหมด แต่ว่าพื้นที่นั้นๆจะตกเป็นของผู้เล่น แล้วก็เจ้าของที่ดินเสมือนจริงหลายๆคน หรือบางทีอาจจะถึงขั้นมีสภาท้องถิ่นเสมือนจริง หรือรวมไปถึงบุคคลทั่วไปด้วยนะคะ ซึ่งนี่อาจเป็นการเปิดช่องให้กับเครือข่ายโฆษณาขายพื้นที่โฆษณานี้ หรือว่าเทียบเท่ากับบริษัทในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งสามารถให้ข้อมูลและเครื่องมือในการวางแผนสำหรับสื่อโฆษณากลางแจ้งบนโลก Metaverse ได้ด้วยค่ะ สำหรับเทคโนโลยีโฆษณาบน Metaverse นะคะ ก็จะมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายคลึงกับของเดิมอยู่ แต่ก็มีบางอย่างที่ยังต้องถูกพัฒนาเพื่อให้สามารถทำงานบนโลกของ Metaverse ได้นะคะ เช่นในเรื่องของการวัดหรือว่าการประเมินผลยอดผู้เข้าชม ซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายอย่างมากของธุรกิจโฆษณาบนโลก Metaverse ค่ะ เนื่องจากมีความแตกต่างจากรูปแบบการโฆษณาวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งแบบเดิมๆนะคะ แต่ในอีกมุมมองนึงมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากยิ่งขึ้นในการกำหนด standard หรือว่ามาตรฐานของความสามารถในการแสดงผลของโฆษณาบนโลก Metaverse เนื่องจากมีตัวแปรหรือว่าปัจจัยมากมายที่อาจจะคาดเดาไม่ได้นะคะ อย่างเช่นในเรื่องของระยะห่างระหว่างผู้ชมกับโฆษณา โอกาสที่โฆษณาเนี่ยจะถูกบดบังโดยวัตถุอื่นๆ หรือรวมไปถึงการที่ผู้ชมเนี่ยจะเคลื่อนที่ผ่านโฆษณานั้นด้วยความเร็วเพียงใดนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักโฆษณาเนี่ยยังจะต้อง พัฒนาแล้วก็หาคำตอบนะคะ เพื่อทำให้ความสามารถของการแสดงผลโฆษณาเนี่ยไร้ขีดจำกัดมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อรับฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ก็สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า Metaverse คือโลกใบใหม่ของการโฆษณา แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกบริษัทการโฆษณา จะมีเทคโนโลยีรองรับ Metaverse ที่ทำงานคล้ายคลึงหรือว่าสอดคล้องกับเทคโนโลยีที่มีอยู่เดิม จึงทำให้แน่ใจเลยนะคะ ว่าจะได้เห็นบริษัทประเภทใหม่ๆ ที่จะออกแบบพื้นที่ของตัวเอง เพื่อให้เข้ากับคุณสมบัติเฉพาะของ Metaverse อย่างแน่นอน เนื่องจากธรรมชาติของประสบการณ์บนโลก Metaverse เนี่ยจึงเป็นไปได้นะคะ ที่จะสามารถคาดการณ์หมวดหมู่บางส่วนได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น จะมีเครื่องมือสำหรับสร้างรายการแบรนด์เสมือนอย่างง่ายดายรวมถึงประสบการณ์ Metaverse เนี่ยเอเจนซี่ยังคงมีบทบาทสำคัญนะคะ ในที่นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการออกแบบประสบการณ์ตามความต้องการของผู้บริโภคนะคะ หรือว่าผู้ใช้งานบนโลก Metaverse แต่ว่าแพลตฟอร์มเทคโนโลยีเนี่ยจะสามารถเข้ามาสร้างแล้วก็จัดการในเรื่องของประสบการณ์เหล่านี้แบบอัตโนมัติเลยล่ะค่ะ โดยคุณแมทธิวนะคะ CEO และผู้ก่อตั้งสตูดิโอเกมเดบิวต์กล่าวว่า เราคิดว่าการโฆษณาบนโลก Metaverse ไม่ควรเกี่ยวข้องกับการจำลองโฆษณาแบบ 2D บนโลก 3D เพราะว่านั่นไม่มีใครต้องการที่จะเห็นโฆษณาแบนเนอร์ปรากฏขึ้นในพื้นที่เหล่านี้นะคะ แต่ว่าแบรนด์ต่างๆ ควรหันมาสร้างโลกที่มีเอกลักษณ์ของตนเองบน Metaverse นี่จะถือเป็นโอกาสที่ทำให้แบรนด์เนี่ยสามารถสร้างพื้นที่ให้ผู้คนเนี่ยเข้ามามี engagement มาเยี่ยมชมหรือว่าเสพความบันเทิงจากแบรนด์ได้ ซึ่งจะแตกต่างจากโฆษณาแบบเดิมๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลายาวนานขั้นต่ำถึง 6 เดือนด้วยค่ะ สามารถทำได้เพียงไม่กี่สัปดาห์ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความมั่นใจว่าจะได้เห็นรูปแบบการวัดผลใหม่ๆสำหรับแคมเปญประเภทนี้อีกด้วย ถ้าหากว่าแบรนด์เนี่ยมีไอเทมที่เป็น NFT ก็จะยิ่งทำให้สามารถวัดผลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ผ่านการเก็บข้อมูล NFT นะคะว่าใครเป็นผู้รับชมของเราเอง ซึ่งค่อนข้างตรงไปตรงมา แล้วก็หากแบรนด์เนี่ยสร้างแคมเปญที่เป็นเสื้อยืดเสมือนจริง แบรนด์ก็ต้องการทราบใช่ไหมคะว่าผลลัพธ์แล้วเนี่ยมีคนใส่มันจริงๆกี่คน แทนที่จะเป็นแค่เจ้าของประสบการณ์เหล่านี้นะคะ ยังคงต้องการการวัดผลในรูปแบบต่างๆ แล้วก็รูปแบบใหม่ๆค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า อนาคตของวงการโฆษณาบนโลกเสมือนจริงเนี่ยน่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณบทความที่น่าสนใจจาก Video Week แหล่งข้อมูลแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกด้านการโฆษณาแบบวิดีโอ แล้วก็ CTV ชั้นนำของอุตสาหกรรมค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ MACO Sharing Podcast กันด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนมี topic เรื่องอะไรที่สนใจก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วเราจะไปค้นหาสาระดีๆมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังในทุกสัปดาห์เลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ